หมากนะครับ พืชเศรษฐกิจนะครับ ตัวนี้ นี่ผมเพาะมาแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับ รายละเอียดของหมาก สวัสดีครับ พบกับธรรมดาสามัญครับ วันนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับหมากนะครับ แล้วก็การเพาะหมากในถาดไข่นะครับ แล้วก็การเอาหมากเนี่ยลงในถุงเพาะชำเนื้อหาความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับหมากนะครับ ผมเองอ่ะผมก็ความรู้ไม่เยอะแต่ผมอ่ะสนใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของหมาก เพราะว่าหมากเนี่ยนะครับผมก็เพิ่งมารู้ผมเพิ่งหาข้อมูลตรงนี้ว่าเอ้ยหมากเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับเป็นพันล้านเหมือนกันนะที่ส่งออกหรือว่าในตลาดในประเทศเองก็ตามแต่เนี่ยนะครับก็คือมันมีความต้องการทั้งในประเทศและต่างประเทศต่างประเทศเนี่ยก็จะอินเดียจีนนะครับจีนก็ด้วยนะครับอินเดียจีนนะครับแล้วก็พวกเอ่อบรูไนดูไบอะไรพวกอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เมียนมาก็ด้วยอย่างบางทีอย่างเงี้ยก็มีตลาดที่เขากัมพูชาเนี่ยที่เขารับนะครับรับจากของไทยเนี่ยแต่ว่าเขาแปรรูปแล้วเขาส่งให้ให้ตลาดจีนอย่างเงี้ยก็มีคือโอกาสในการปลูกหมากเนี่ยมันก็เยอะอีกอย่างหนึ่งผมหาพืชที่จะปลูกนะครับในในสวนผมเนี่ยให้มันเป็นแบบแบบหยาบผมเรียกว่าแบบหยาบแล้วกันอย่างผักอย่างเงี้ยมันก็ปานีตใช่ไหมมันก็เป็นเรื่องละเอียดอะไรเงี้ยแต่หมากเนี่ยถือว่าหยาบแล้วคือผมมองว่าอันนี้ส่วนตัวนะเหมาะกับตัวผมเพราะว่า ตอนเนี้ยคนงานหายากนะครับเอาพูดถึงฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์กัมพูชานะครับตอนนี้ฟรีแลนซ์ชาวกัมพูชาเนี่ยอยู่ที่วันละเจ็ดร้อยแล้วนะครับที่ที่ปราจีนเนี่ยแล้วก็คนไทยที่นี่นะครับถ้าเกิดเป็นเป็นงานเป็นแบบ แรงงานทั่วไปเนี่ยรับจ้างอิสระทั่วไปเป็นฟรีแลนซ์เหมือนกันเนี่ยก็ เขาก็จะถ้าไม่ได้ห้าร้อยเขาไม่ออกจากบ้านนะครับก็ถือว่าค่อนข้าง ก็ราคาค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ ในแง่ที่ว่าถ้าเกิดผมมองว่าผมจะต้องมีคนงานที่อยู่ประจำเนี่ยมันจะเป็น fixed cost เนี่ยผมก็ต้องดูว่าเออผมจะจะบริหารจัดการยังไงเกี่ยวกับในเรื่องของทางสวนถ้าเกิดเราสามารถทำเองได้เราวางระบบน้ำเราลงทุนเงินในการทำระบบอะไรพวกอย่างเงี้ยนะครับให้มันให้มันดีๆถึงแม้เราจะมีคนงานหรือไม่มีคนงานเนี่ยทุกอย่างมันเออ run ไปได้มันก็โอเคแต่ทั้งหมดทั้งมวลเราต้องรู้ให้จริงก่อนถูกไหมครับตรงเนี้ยมันก็เลย เออผมก็ศึกษาหาข้อมูลนะครับเพราะว่าผมอะ ตอนที่ผมมาที่นี่ใหม่ๆเนี่ยผมได้ได้ลองเอาผมก็เก็บลูกหมากไม่ใช่ของรถยนต์นะครับก็หมากเนี่ยนะครับลูกหมากเนี่ยสีสีที่มันสุกแล้วอย่างเงี้ยที่มันหล่นๆเนี่ยผมก็เก็บเก็บเก็บใส่กล่องมานะครับผมก็ผมไม่รู้หรอกว่าวิธีการเพาะเขาเพาะกันยังไงแต่ผมอะใช้วิธีการเพาะโดยการเอามาใส่ในถาดไข่นะครับ เดี๋ยวผมจะจะอธิบายวิธีทำของผมอีกทีหนึ่งแล้วกันแต่เนี่ยผมเพิ่งมาหาข้อมูลเนี่ยผมก็ได้เห็นว่าเออคนเนี่ยเขาก็ใช้กันหลายวิธีนะครับทั้งขุดดินก็มีอ่าฝังลงในดินเนี่ยก็มีนะครับแล้วก็ ใส่ใน ถังถังผสมสีนะครับแล้วก็ เอ่อใส่ในถังถุงถุงปุ๋ยถุงอาหารสัตว์อย่างเงี้ยครับก็มีคือมันก็มีวิธีทำที่หลากหลายมันคงขึ้นง่ายมั้งแต่มันก็ไม่ได้ว่าขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็เหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพันธุ์ทั่วไปที่มันก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้เนี่ยเรามาพูดถึงข้อมูลก่อนดีกว่าข้อมูลกว้างๆเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของหมากนะครับก็หมากเนี่ยมันปลูกง่ายนะครับทนแล้งได้ดีนะครับแต่ก็อย่าแล้งจนเกินไปนักแบบมันก็ต้องต้องมีน้ำบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็ทนน้ำได้ดีนะครับน้ำท่วมก็ทนได้นะครับผมอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันใช้ระยะเวลาถ้าเราบำรุงไม่มันก็ไม่เชิงบำรุงหรอกถ้าเราดูแลให้มันโอเคหน่อยน้ำถึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็สองปีครึ่งนะครับก็ให้ผลผลิตได้อย่างตัวหมากเองอย่างเงี้ยเวลาที่เขาขายเนี่ยเขาก็จะมาเป็นเป็นทลายใช่ไหมครับก็เขาก็ชั่งน้ำหนักกันทั้งทลายนะครับก็มีคนมารับซื้ออะไรพวกนี้ตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ผมผมก็เออศึกษาเหมือนกันว่าถ้าเกิดผมปลูกอย่างเงี้ยปลูกในลักษณะไหนอะไรยังไงดีที่แบบผมไม่ต้องยุ่งยากเพราะว่าผมก็ดูมาหลายๆอย่างว่าเออเอ้ยมันถ้ามันจะต้องทำเองตั้งแต่แบบเก็บเองอะไรเองต้นหมากมันสูงนะครับผมไม่สามารถที่จะ <laughs> ปีนขึ้นไปเก็บได้นะครับผม
อ้าวลงมาแล้ว
มาส่งของนะครับ ปีนขึ้นไปเก็บหมาก
ไม่ต้องดึงแล้วเขย่าก็ลงหมดแล้วนะ
ดูนะครับ
ไม่ใช้ stand-in
นี่ครับ
ไม่ต้องใช้ตัวช่วย
โอ้โห <laughs>
อ๋อบนน่ะ
ไม่ไม่มีอะไรเซฟเลยนะครับโอ้โหเอ้ยดีๆนะ <laughs>
วุบดูลงอ่ะ
โอ้โห
ว้าว
โอ้ โหลงนิ่มๆเลย
ไอเทตลอดเลย
แสดงว่าเขาปลูกบ่อยเลยอยู่
โอ้โหแน่นอนมาก
แพงจะตายเขียวอ่อน
เนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่าเขามันต้องหุ่นแบบอย่างเงี้ยที่คือขึ้นไปเก็บแบบขึ้นไปเก็บเองเลยอะนะแต่ว่าของคนไทยเขาก็จะใช้ขอเกี่ยวแบบยาวๆอะไรเงี้ยซึ่งแบบผมก็เห็นหุ่นเขาคือผมอะผมเคยปีนหน้าผาจำลองไงผมแบบโอ้โหหุ่นอย่างเงี้ยถ้าเกิดปีนหน้าผาจำลองนะดีเลยนะครับคือแบบหุ่นแบบเออนอกเรื่องก็เอ่อตรงเนี้ยหมากเนี่ยมันถ้าเราทำตั้งแต่ตั้งแต่เก็บลงมาเนี่ยแล้วก็ตากแห้งตากแห้งทีผมศึกษาข้อมูลดูเนี่ยเป็นเดือนนะครับกว่ามันจะแห้งเอามาผ่าเอามาฝานเอามาอะไรซึ่งแบบอันเนี้ยสำหรับผมอะไม่เหมาะผมผมไม่เอานะครับแบบอย่างนั้นแต่คือถ้าเกิดเราปลูกเนี่ยแล้วผมดูแล้วเนี่ยเท่าที่ผมหาข้อมูลมาเดี๋ยวพวกข้อมูลที่เป็น reference ทั้งหมดเนี่ยผมจะให้ให้ ให้ลิงก์เอาไว้นะครับที่ใต้คลิปนี้นะครับของทั้งหมดเลยที่ผมดูมาจากช่องไหนอะไรยังไงท่านก็ไปดูแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมต่อได้ที่ผมพูดมันก็อาจจะแบบไม่ได้แบบลงลึกในรายละเอียดอะไรเท่าไหร่คือผมมาผมดูมาว่ามันมีต้องมีคนที่เขามารับซื้อนะครับคือผมปลูกอย่างเดียวอะราคามันไม่ได้อะไรขนาดนั้นผมไม่ไม่หมายมากแต่อย่างน้อยที่สุดมันมันสร้างรายได้ได้แล้วมันไม่ได้ปลูกทิ้งปลูกขว้างไปอะไรเงี้ยนะครับเขามารับซื้อนะครับชั่งกิโลอะไรกันเรียบร้อยอะไรเงี้ยก็แบบกิโลละห้าสิบบาทอะไรเงี้ยแล้วแต่บางทีก็ที่เขาพูดว่าช่วงที่มีความตลาดมีความต้องการสูงๆเนี่ยบางทีแบบลูกละสิบห้าบาทเลยแต่ผมว่ามันน่าจะเป็นแบบราคาแบบปลายน้ำสุดๆอะซึ่งแบบ มันก็โอเคไงถ้าเกิดเราสามารถที่เราปลูกไปได้โดยที่แบบเออมันมีคนมารับซื้อนะมันมีคนอะไรมาชั่งกิโลมาอะไรเงี้ยเราก็ ดูนะครับที่ผมหาข้อมูลมาก็คือเราสามารถที่จะปลูกแบบผสมผสานได้ด้วยเราไม่ต้องไม่ต้องปลูกแบบโอ้โหทีเดียวเป็นพืชก็ได้จะทำยังไงก็ได้เพราะว่ามันคือที่ของคุณนะครับมันก็สามารถที่จะปลูกไปได้ตามที่เราต้องการแล้วบางทีสิบไร่เนี่ยได้เจ็ดแปดร้อยต้นอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าจะทำจริงจังเป็นอาชีพอันเนี้ยก็ก็ก็ฝากไว้เผื่อว่าเออใครที่มีที่อยู่แล้วยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรเงี้ยตรงตรงเนี้ยก็สามารถที่เป็นหนทางที่จะสร้างรายได้ให้ท่านได้เหมือนกันเผื่อว่าเอาไว้ consider พิจารณาดูนะครับเป็นก็เป็น choice หนึ่งหรือว่าจะปลูกแบบผสมผสานอย่างเงี้ยที่เราเห็นก็จะมีพวกสวนทุเรียนอะไรเงี้ยใช่ไหมครับที่เขาก็จะปลูกแซมๆกันไปอะไรเงี้ยมันก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้แล้วก็ไม่ต้องไปบำรุงดูแลอะไรมากมายเพราะมันเป็นมันเป็นพืชที่ทนนะครับทนถึกไม่ต้องไปอะไรกับมันมากมายนะครับถือว่าสำหรับผมผมก็เรียกว่าเป็นแบบหยาบอะหยาบหยาบอะเออเราก็ปล่อยให้มันอยู่ของมันไปแล้วมันก็สามารถที่จะเก็บกินไปได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็มันก็ดีนะครับผมก็มองว่าเอออันนี้มันก็เหมาะเหมาะกับผมเดี๋ยวผมจะทำตรงเนี้ยเดี๋ยวผมเพาะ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 เอาไว้แล้วเดี๋ยวผมค่อยลองดูนะครับลองดูในพื้นที่ของผมว่าตรงไหนเนี่ยผมจะแซมมันไปหรือผมจะปลูกเอาไว้ไร่นึงหรืออะไรยังไงดีแล้วก็ให้ ติดต่อเนี่ยเขาก็จะมีคนที่เขามารับซื้ออะไรเงี้ยครบวงจรเนี่ยมันก็ก็น่าสนใจดีนะครับผมก็ฝากไว้เผื่อว่าท่านท่านไหนเนี่ยสนใจที่ผ่านมาเนี่ยคือผมมาอยู่ที่เนี่ยผมอ่ะผมอยู่แถวๆสถานปฏิบัติธรรมกำมะลานะครับมันจะใกล้กับดงบังมากแถวนั้นก็ถ้าเกิดท่านรู้ปราจีนดงบังเนี่ยก็จะเป็นแหล่งที่ขายขายไม้ไม้ใหญ่ไม้ล้อมไม้ไม้ไม้มันไม่ใช่ก็มันไม่ใช่ไม้ดอกไม้ประดับนะก็จะเป็นไม้แบบ พวกต้นไม้ไม้ใหญ่ไม้ล้อมอะไรพวกอย่างเงี้ยนะครับผมก็ศึกษาหาข้อมูลนะว่าเออเอ้ยเราจะทำพวกอย่างนี้ดีไหมอะไรดีไหมอะไรเงี้ยแต่ก็ ก็ มันก็ยังไม่มันก็ยังไม่โดนซะทีเดียวนะครับเพราะว่า ผมก็ได้คุยกับคนที่เขาทำไม้ล้อมขายเนี่ยเขาก็อยู่แถวแถวเนี้ยแถวนี้ทำไม้ล้อมกันหมดเลยผมก็ไปคุยกับคนนั้นคนนี้คุยที่หน้าแผงด้วยซึ่งส่วนใหญ่อะมันจะ work ก็ต่อเมื่อ ท่านมีแผงเป็นของตัวเองนะครับเพราะว่าอย่างอ่ะผมยกตัวอย่างต้น ต้นหูหนูต้นล่ำซำละกัน อ่าเขาก็บอกผมว่าเออปลูกสิตอนนี้ก็ตลาดกำลังต้องการนะแต่เขาขายอยู่นะแต่ผมยังไม่ได้เริ่มปลูกเลยอะแล้วผมต้องมาปลูกตั้งแต่ตอนเป็นเบี้ยป่านนั้นก็ตลาดวายเขาก็เปลี่ยนเปลี่ยนเทรนด์กันไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็มองว่าแบบเฮ้ย ผมก็ถามอ่ะราคารับซื้อประมาณไหนหน้าไหนหน้าไหนเขาก็เออโอเคห้าร้อยแต่คือเขาขายหน้าแผงเขาเขาก็ขายพันหนึ่งนะ แต่อันนี้ผมเล่าให้ฟังละกันถือว่าแบบ ถือว่าเออแชร์ประสบการณ์นอกเรื่องนิดนึง ผมเคยผมทำเหมือน interior กับ exterior stylist นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นคนออกแบบนะ แต่คือเขาทำมาแล้ว แล้วมันยังไม่จบนะครับ หรือมันเกิดปัญหาผมก็ตามไปแก้ไปตกแต่งไปอะไรเงี้ย พวกงานแบบ จุกจิกจุกจิกอะไรเงี้ยให้มันตรงคอนเซปต์มากขึ้นของของเจ้าของของลูกค้าอะไรเงี้ย งานที่ผมรับเนี่ยก็เป็น community mall เขาทำเป็นหินแกรนิต สั่งมาจากอิตาลีเลยโหแบบหรูมากเท่มาก แต่คนไม่เข้าครับ เพราะมันไม่ friendly เขาก็เออให้ผมไปทำอย่างเงี้ย ผมก็ดูดูฟอร์มของใบดูอะไรเงี้ย เออ ก็ไปแก้ไปอะไรเงี้ย เออ ดีไซน์กระถางพวกอะไรเงี้ยมาจัดให้มัน มันเขาก็คนจีนเนอะ <laughs> เราก็ต้องแบบใช้หลักฮวงจุ้ยอะไรเงี้ยเข้าไปช่วยอะไรอย่างงี้ของเขาเออเราก็จะได้ขายงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เราก็ทำเออดูฟอร์มเป็นอย่างนี้อย่างนี้มันก็ใบมันเล็ก ความหมายอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนั้นผมซื้อรู้สึกจะสามพันมั้ง นะครับ ก็รวมเขามาปลูกด้วย แต่พอเวลาถ้าเกิดเรามาลองดูจริงๆอย่างเงี้ย คนปลูกได้ห้าร้อยใช่ไหมไปตรงบางบัวทองเนี่ยผมสั่งจากบางบัวทองนะก็ถือว่าราคาราคาไม่ไม่แรงแล้วนะ ก็เนี่ยราคามันก็ไปถึงตรงนั้นนะนะครับ คืองานนั้นผมก็เจ็บเยอะนะ แต่ก็แบบเออก็โอเคก็ถือว่าถือว่าก็ได้ประสบการณ์จากที่นั่นเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้นอกเรื่องนะ อันนี้นอกเรื่องแบบอย่างสิ้นเชิงเลย ผมฝากไว้แล้วกันใครเป็นฟรีแลนซ์หรือว่า ทำเรื่องเกี่ยวกับพวกงานแบบลักษณะอย่างเงี้ย ระวังนะครับ รับงานเหมา ให้ระวังมากๆนะครับ เพราะว่าเอ่ออย่างบางทีอย่างเงี้ยเรารับงานเหมาใช่ไหมแล้วดูว่าโครงการมันเสร็จแล้วหรือยังนะครับ ถ้าโครงการยังไม่เสร็จเนี่ย ถ้าบางทีท่านคิดว่าสองเดือนท่านเสร็จ แต่หกเดือนแล้วมันยังไม่เสร็จท่านเจ็บนะครับ เพราะว่าลูกค้าเขาจะพูดไปเรื่อยๆว่าเออพอมันเป็นงานเหมาปุ๊บทำนี่เพิ่ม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  แต่ท่านยังไม่ได้ทำ ในตัวงานที่เป็นหลักของท่านจริงๆเนี่ยมัน ไปไปมาๆเนี่ยมันขาดทุนแบบขาดทุนย่อยยับ เพราะเวลาที่ท่านรับงานลูกค้ามาพอเป็นอย่างเงี้ยเขาจะเป็น priority ของท่านละมันเหมือนแบบ อื่นถ้าเขาเรียกแล้วมันก็ มันก็ลำบากใจอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ถ้าเกิดใครเป็นฟรีแลนซ์หรือว่ารับงานพวกอย่างเงี้ยระวังนิดหนึ่งนะครับ อะไรที่เป็นงานเหมาเนี่ยดูดูดีๆ ดูในเรื่องของสัญญาว่าถ้าเกิดมันไม่จบตามนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ย คือ ผมเข้าใจแหละเออหัวอกคนทำงานอย่างเงี้ยบางทีแบบถ้าเราไม่ช่วยเขาทำไอ้เล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยเราแบบต่อไปเราจะงานมันจะยังไงเขาจะไม่แนะนำเขาจะอะไรเงี้ยมันมีเรื่องให้มันต้องห่วงเยอะ เพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้เป็นทำงานประจำอะเนอะแต่ว่าก็ต้องดูดูดีๆนิดนึงนะครับ เพราะไม่งั้นท่านจะเสียเปรียบมากๆ แล้ว มันมันไม่มันไม่คุ้มนะครับ มันจะมันจะมันจะเสียมากกว่าได้นะครับผมอันนี้เราก็ฝากไว้ถือว่าเตือนกันไว้นิดนึงแล้วกันเผื่อใครรับงานลักษณะนี้นะครับ ก็ผมผ่านมาก่อนก็เตือนกันด้วยความปรารถนาดีนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าวิธีการที่ผมปลูกเนี่ยผมเพาะหมากในถาดไข่เนี่ยผมทำยังไงบ้างนะครับ มาดูวิธีกันเลยครับ ผมก็พามาดูนะครับ นี่ก็คือเป็นเป็นวิธีการที่ผมเพาะเอาไว้นะครับผมผมใช้ถาดไข่ ผมใช้เป็นพลาสติกนะ ไม่ได้ใช้เป็นแบบกระดาษนะครับ ลักษณะการออกมาเนี่ยมันจะเป็น จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยก็คือ หมากที่งอกออกมา จากลูกของเขาแล้ว ตอนที่ผมเพาะเนี่ยผมไม่ได้มีความรู้อะไรเลยนะครับ ผมแค่แบบ เออเอ้ยเอามาใส่เอาไว้ในถาดไข่ดีกว่าถาดไข่ก็มีวางว่างๆอยู่นะครับผมก็เออเอามาลองทำดู มันก็ถามว่างอกร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมมันก็ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแล้วผมก็จะรอไปเรื่อยๆนะครับมันก็มีงอกออกมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู อย่าง อย่างเจ้าเจ้าเจ้าตัวเนี้ยอันนี้ก็เนี่ยเนี่ยรากเริ่มนั่นละ เดี๋ยวผมก็ต้องแคะออกมาแล้วนะครับเพราะไม่งั้นมันจะทะลุทะลวงลงไปเขาบอกว่า หมากเนี่ยมันไม่มีมันไม่มีรากแก้วเออมันไม่มีรากแก้วมันมีเป็นรากแขนงนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะหากินค่อนข้างที่จะเก่งมากมันถึงเป็นพืชที่อึดที่ถึกมากเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยก็เพิ่งงอกเลยเนี่ยนี่ขนาดดูนะครับเนี่ยเพิ่งงอกได้ไม่นานนะครับผม รากเขามาอย่างนี้แหละ เนี่ย ก็จะเป็นลักษณะนี้ ถามว่านานไหมในการเพาะในถาดไข่ตอบเลยว่ามากนะครับสามเดือนสามเดือนกว่าๆนะครับผมตัวเนี้ยแล้วก็ตอนที่ผมเพาะผมไม่มีความรู้ไงผมก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องใช้แบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับว่าต้องใช้คือมันก็จะมีที่ผมหยิบแบบผลที่มันแห้งแล้วอะไรเงี้ยมารวมๆด้วยแหละแล้วผมมาดูข้อมูลทีหลังนะครับก็คือเขาใช้ใช้ผลสีส้มๆนะผลสุกแบบผลแก่เนี่ยนะครับเอามาเอามาเพาะบางคนเขาก็จะใช้ในถุงปุ๋ยนะครับใส่รวมๆไปร้อยร้อยลูกเนี่ยในหนึ่งในหนึ่งในหนึ่งกระสอบทิ้งเอาไว้บางคนเขาก็วางไว้ในถังสีบ้างบางคนก็ขุดดินดินอย่างเงี้ยเลยนะครับแล้วก็ขุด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 เสร็จแล้วก็ฝัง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 เรียงแล้วมันก็จะขึ้นมาขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ยขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ยแต่ขึ้นมาจากดินนะครับซึ่งอันเนี้ยโดยมุมมองส่วนตัวผมนะผมไม่ถนัดแบบนั้นนะครับเพราะว่าผม ผมจะลืม ว่าไอ้ถุงนี้มันคืออะไรอะไรยังไงแล้วแบบมันก็ปล่อยทิ้งเอาไว้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดผมฝังดินเอาไว้ผมต้องหาหาจุดหามุมนะครับแล้วก็ต้องพรางแสงอะไรเงี้ยให้มันมีความชุ่มชื้นมีความอะไรเงี้ยซึ่งก็อีกนั่นแหละผมอาจจะลืมได้นะครับว่าตรงนี้ผมฝังเอาไว้หรืออะไรอย่างเงี้ย ผมก็ใช้วิธีอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันอยู่กับพวกอย่างนี้อยู่แล้วไงต้นไม้ผมอะผมก็เลยผม รดน้ำอยู่แล้วนะครับพอผมรดน้ำอยู่แล้วเนี่ยผมก็เลยไม่ไม่ได้แบบมันเห็นทนโท่ไงเพราะไอ้นี่มันถาดไข่มันสีเหลืองใช่ไหมครับแล้วผมก็เอามาวาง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 อย่างเงี้ยอันเนี้ยก็คือเนี่ยก็อาจน่าจะไม่ไม่ไม่งอกแล้วล่ะเนี่ยนะครับแล้วผมก็รดน้ำเอาสแลนบังนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมหยิบเอาสแลนให้ดูนะครับ อันนี้ก็ดอกไม้ซื้อมาซองหนึ่งมีสามเม็ดเอง นะครับอันนี้ก็เนี่ยผมก็วางบังมันไว้อย่างเงี้ยพรางแสงมันเอาไว้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็รดน้ำมันไปเรื่อยๆนะครับรดน้ำมันไปเวลาเรารดน้ำพวกนี้เราก็รดน้ำมาที่ถาดไข่ด้วยเราก็ได้เห็นนะครับแล้วผมก็มองว่าเออมันก็ใกล้เคียงกับธรรมชาติจนวันหนึ่งมันก็เนี่ยมันก็ค่อยๆงอกออกมาเรื่อยๆมันอาจจะไม่ได้แบบรวดเร็วเหมือนกับของคนอื่นเขาแต่ผมก็มองว่าเออถ้าสำหรับคนแบบขี้เกียจขี้เกียจหรือคนที่ไม่ได้แบบไปเคร่งเครียดกับมันว่ามันจะต้องสร้างรายได้ return กลับมาให้ท่านหรืออะไรอย่างเงี้ยเราทำไว้เล่นๆน่ะเพาะไว้เล่นๆก็ เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับ ถาดไข่เนี่ยก็อยู่ว่างๆเราก็เออเอามาจัดเรียงวางไว้อย่างเงี้ยมันก็อยู่กับต้นไม้อะไรอย่างอื่นก็ได้อ่ะอันนี้อยากให้ดูนะครับ อ่าอันนี้ก็คือเป็นเป็นต้นหมากเช่นกัน background ก็เขียวไอ้นี่ก็เขียว นะครับเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยก็เป็นหมากผมก็ย้ายมาอันนี้ก็โตโตนิดนึงแล้วมันก็จะมีหลายไซส์เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้นหมากนะครับ จริงๆมันก็แต่งบ้านได้น่ารักน่ารัก อ่ะทีนี้มาดูวิธีทำนะครับสมมุติละกันว่าอันเนี้ยคือตัวตัวหมากนะครับหมากสุกสีส้มนะสีเหลืองสีส้มอะไรเงี้ย แล้วแต่คนจะเรียกเนี่ยถ้าท่านเห็นนะครับผมเอาดินผมเอาดินใส่เอาไว้นะครับ เนี่ยเราก็เอาดินใส่ อันนี้อาจจะเยอะไปนิดนึงนะครับเนี่ยผมใส่ประมาณเนี้ยหนึ่งหนึ่งช้อนแกงที่ไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับก็ใส่ลงไปเนี่ยใส่ลงไปให้มันเป็นอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็เนี่ยครับวาง แมะวาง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 เนี่ยใส่ดินให้ครบเลยเนี่ยจะเห็นว่ามันก็จะมีดินอยู่นะครับเนี่ยที่อยู่ที่ที่ที่ก้น ของถาดไข่เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ ผมจะผ่าหมากให้ดูดีไหมเนี่ยไม่ต้องก็ได้เนาะ เนี่ยนะครับพวกเนี้ยคงไม่ขึ้นแล้วล่ะเพราะว่าผมเอาแบบที่แห้งๆมาเพราะตอนนั้นผมไม่รู้นะครับ ก็พอวางเสร็จเรียบร้อยนะครับที่มันเป็นสีส้มๆเหลืองๆเนี่ยถ้าท่านไม่รีบนะทำแบบเดียวกับผมเนี่ยก็ เสร็จแล้ว ก็เอาสแลนคลุมครับง่ายมากเลยสแลนคลุมนะครับบังมันเอาไว้นะครับ เนี่ยก็บังไว้บังไว้ เขาเขาชอบ ชื้นๆนะครับ เราก็ เวลานั้นเราก็รดน้ำนะครับก็รดน้ำรดน้ำรดน้ำไป แล้วแต่มันก็ไม่ต้องแบบไปซีเรียสอะไรมากมายท่านรดน้ำต้นไม้ท่านเมื่อไหร่ท่านก็ เผื่อแผ่มาทางนี้บ้างนะครับก็รดมาตรงนี้ แล้วก็ปล่อยครับตามธรรมชาติ หลังจากนั้นนะครับก็ประมาณสามเดือนนะของผมอะ ของท่านอาจจะเร็วกว่าช้ากว่าอันนี้ก็แล้วแต่ของคนอื่นเขาถ้าที่ที่เขาฝังดินรู้สึกเขาสองเดือนนะ แต่อันนี้ของผมมันก็ช้ากว่าหน่อยนะครับเนี่ยแล้วเราก็จะได้ได้หมากออกมานะครับเป็นอย่างนี้ ทีนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการ ลงถุงชำกันบ้างนะครับ ผมดูมามันมีสองแบบนะครับสองแบบสองวิธี อ่าโอเคนะครับผมก็จะมาทำการปลูกนะครับปลูกหมากเนี่ยที่มาจากที่ได้รับการเพาะมาจากถาดไข่นะครับผมจะปลูกลง ถุงเพาะชำแบบนี้นะครับตัวถุงเนี่ยคือผมเห็นเขาใช้ใหญ่กว่านี้แหละแต่คือผมไม่มีผมมีอะไรผมก็จะใช้อันนั้นนะครับอันนี้คือถุงเพาะขนาดสองนิ้วนะครับ ก็ผมก็จะใช้ตัวนี้แหละในการเพาะ เสร็จแล้วเนี่ยมันมีที่ ที่ผมเห็นอะสองเจ้าเนี่ยเขาก็ คุณราชันนะครับกับคุณช้างเนี่ยเขาจะใช้เป็นลักษณะนี้นะครับอันนี้คือดินลูกรังผมก็ไปเอามานะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยอันนี้เป็นเป็นดินผสมนะครับเป็นดินผสมที่ที่ผมทำเอาไว้ผมจะปลูกดอกไม้นะครับผมก็เลยเออผสมดินเอาไว้ก่อนนะครับ ทีเนี้ยผมจะทดสอบนะครับ แต่คนที่เขาทำประสบความสำเร็จมาแล้วอ่ะเขาก็ใช้ดินลูกรังแหละใช้ดินลูกรังแล้วก็ผสมเอ่อเอาพวกขี้ไก่นะครับหรือไม่ขี้ไก่แกลบเนี่ยหรือไม่ก็ขี้วัวเนี่ยอย่างของคุณสูตรของคุณราชันเนี่ยเขาจะใช้ดินลูกรังนะครับพอใส่หมากเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะใช้ ขี้วัวนะครับโปะข้างบนอีกทีหนึ่งส่วนของเอ่อคุณช้างเนี่ยเขาก็จะใช้ดินลูกรังเหมือนกันแต่ว่าใช้เป็นขี้ไก่แกลบนะครับในการบำรุง ซึ่งผมอ่ะผมก็จะ ทำการทดลองแล้วกันสามแบบนะครับผมจะเอาสามแบบเลยก็คือจะใช้อันเนี้ยอันนี้คือดินผสมที่ผมเอาไว้ผสมมาแล้วผมจะปลูกต้นไม้เนี่ยชื้นๆเลยนะครับไม่ใช่ปลูกต้นไม้ผมจะปลูกดอกไม้นะครับ ผมจะปลูกดอกไม้ให้สาวนะครับให้แม่ผมเอง แม่ผมชอบดอกไม้นะผมก็จะให้มัน ร่มรื่นนะครับ มีความสดใสผมก็จะใช้ดินตัวเนี้ยนะครับที่ผมผสมมาแล้วเนี่ย อันเนี้ยคือตัวอย่างที่หนึ่งนะครับผมจะใช้อันนี้อย่างที่สองผมจะใช้ลูกรังนะครับใช้ลูกรังผสมขี้วัวอีกถุงหนึ่งอย่างอีกอันหนึ่งผมจะใช้ลูกรังนะครับผสมขี้ไก่ตามสูตรของคุณช้างลูกรังผสมขี้วัวเนี่ยตามสูตรคุณราชันนะครับแล้วก็อันนี้ก็แบบของผมเองนะครับซึ่งปกติผมก็ใช้แบบอย่างนี้อยู่แล้วล่ะในการปลูกต้นไม้มันก็ผมก็เอาเนี่ยผมก็เอาหมากลงอะไรลงก็มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับมันก็ดี ดีเหมือนกัน อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีนะครับก็คือก็เหมือนทั่วไปนะครับเอา เนี่ยครับดินใส่นะครับ ก็เอาดินใส่ไปก่อน เสร็จแล้วก็ เอาหมากใส่ลงไปนะครับ ถุงมันเล็กไปหน่อยนะแต่ไม่เป็นไร เนี่ยแล้วก็เอาดินกรอกเข้าไปอีกทีนะครับ อ่ะทีนี้ ผมก็จะเคาะๆหน่อยนะให้มันแบบลงไปแน่นๆจัดแต่งให้เขาตรงต้นไม้ต้องตรงนะครับต้องให้เขา มีลำต้นที่ตรง ไม่ว่าจะต้นอะไรก็ตามนะหรือถ้าเกิดท่านอยากจะแบบว่าปลูกต้นไม้แบบลีลาท่านก็แล้วแต่เลยนะครับเอาที่สะดวกใจ เนี่ยครับอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่ดินเพิ่มอีกหน่อยนึง นะครับอันนี้อันนี้ปรุงมาแล้วนะมีมีมีขี้วัวอยู่ข้างในนะครับแล้วก็มีพวก น้ำหมัก อะไรอย่างเงี้ยอยู่ข้างในผสมมาแล้วแล้วก็เนี่ยมันจะมีความชื้นเพราะผมเอาเอาฟางห่มห่มเอาไว้อันนี้ผมผสมเมื่อวานนะครับดินตัวนี้ อ่ะก็จะ ผมก็จะให้มันแน่นๆหน่อยแล้วกันนะครับผมอ่ะอันเนี้ยอันนี้เป็นตัวทดลองที่หนึ่งนะ จะใส่ในนี้โอเคอ่ะ อันที่สองนะครับ แบบที่สองเดี๋ยวผมใช้ลูกลังนะ ลูกลังผมมันร่วนนิดนึงนะครับ อ่า เอาไซส์ใกล้เคียงกันแล้วกันเนาะมันจะได้แบบ ไม่มีความ เหลื่อมล้ำอะไรมากนะครับ อ่า ใส่เพิ่มนะครับ ความหนักผิดกันเลยนะครับ อันนี้นี่แน่นแน่นหนักหนักมาเลย อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาขี้วัวลง เดี๋ยวเอาอีกถุงก่อน เอานั่นแล้วเดี๋ยวผมค่อยใส่ ขี้วัวขี้ไก่อีกทีหนึ่ง หินก็เอาออกนะครับ พวกเนี้ยครับคือข้อดีนะครับ เราทำอะไรของเราเองเนี่ย เราก็มันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ เรื่องของการเกษตร ผมก็ ไปแสวงหาครูบาอาจารย์มาเยอะนะครับ ก็ สุดท้าย มันไม่อิสระเนาะ โอ้ นี่ครับ อันนี้นะครับ อันนี้คือเนี่ยจะเห็นเลยนะว่ามันมีตุ่มแบบ ตุ่มเต็มเลยอะที่รากอะเนี่ยเขาก็แบบขยันหาอาหารมากนะครับ เนี่ย โอเค แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ โอเค ผมได้มานี่นะครับ โอเคนะครับ นี่คือลูกรังนะครับที่ที่ผมใส่เอาไว้แล้วนะครับ ผมอันนี้ดินที่ผสมไปแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวผมอันนึง อันนี้เป็นขี้วัวนะครับ ที่หมักหมักในคอกที่ผมเคยทำเอาไว้แล้วในคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะเผื่อท่านไหนสนใจในการ หมักขี้วัวนะครับ เนี่ยอ่ะอันนี้ผมก็ใส่เข้าไปนะครับ เนี่ยอยู่ในนี้นะครับ อันนี้เป็นขี้วัวนะ ส่วนอันนี้ก็ขี้ไก่นะครับ อันนี้ก็เป็นขี้ไก่ที่ผมหมักในยางรถยนต์นะครับ ผมก็ เอ่อมันก็แห้งแล้วนะ แห้งแล้วก็ไม่เหม็นนะครับ ไม่เหม็นไม่ร้อน ตรงนี้เดี๋ยวผมให้ลิงก์เอาไว้ด้วยนะครับ เผื่อท่านไหนสนใจในการที่จะไปหมักขี้ไก่นะครับ ผมก็จะใส่ขี้ไก่ อันนี้เดี๋ยวผมจะทดลองดูซิว่ามันเป็นยังไง นะครับ ก็ เนี่ยพวกอย่างเงี้ย เขาขายกันนะครับ ต้นกล้าอย่างเงี้ย ที่ที่ผมหาข้อมูลมานะเขาขายกันอยู่ที่ สิบห้าบาทถึงยี่สิบบาทนะครับ ต่อถุง คือถ้าเราไม่คิดอะไรมากมายอ่ะเราทำทิ้งเอาไว้เล่นๆอ่ะเก็บมานะครับ เก็บมาอย่างเงี้ยแล้วเราก็เออพอมันเริ่มงอกขึ้นมาแล้วมาทำแบบอย่างเงี้ย ถ้าท่านมีเยอะแล้ว หรือว่าจะขยายพันธุ์เองหรืออะไรก็ตามแต่มันก็เป็นแนวทางนะครับ สร้างอาชีพอีกแบบหนึ่งก็ถึงมันจะสิบห้าบาทยี่สิบบาทก็อย่าไปหมิ่นเงินน้อยนะครับพอมันมีเยอะๆอย่างของพวกสวนใหญ่ๆอ่ะเขาไม่พูดกันที่ระดับ พันถุงนะเขาพูดกันที่ระดับหลักหมื่นนะครับ เวลาที่เขาขายกันอะไรพวกอย่างเงี้ยขายพวกพวกกล้าพันธุ์พวกอย่างเงี้ยเนี่ยก็เป็นมันก็เป็นแนวทางที่จะสร้างอาชีพที่ก็น่าสนใจ นะครับ อีกอีกอย่างหนึ่งเลยทีเดียว พวกนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ไว้ในที่ที่มีแสงหน่อยประมาณแบบห้าสิบ ห้าสิบอะนะครับ ก็อยู่ใต้สแลนนั่นแหละ แต่ว่าให้มันโดนแสงอะไรพวกอย่างนี้ด้วย แต่ก็ไม่ได้ว่าโดนแสงจัดๆเลยนะครับ ผมลองเอาไปทำกันดูนะครับ ผมก็จะขยายพันธุ์เอาไว้นะครับ ไม่ต้องไปซื้อเขา แล้วก็เดี๋ยวผมค่อยหาทางหาที่หาที่หาทางว่าเออจะเอาลงตรงไหนอะไรยังไงดี อ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ วิธีการนะครับ เพาะหมากในถาดไข่แล้วก็การเอาหมากนะครับ ลงถุงชำนะครับ ตามวิธีที่ผมได้ศึกษามาจากใน YouTube นะครับ ทั้งสองแบบ ก็เจ้าตัวนี้นะครับ พืชเศรษฐกิจนะครับ เป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณานะครับสำหรับท่านที่มีความสนใจนะครับ มีที่ทางอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จะปลูกอะไรดีที่ เป็นแบบไม่ต้องดูแลไม่ต้องไปอะไรกับมันมากมายอะไรเงี้ยนะครับ ก็หมากนะครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูคลิปนี้มาจนจบหากท่านเห็นว่าคลิปนี้สามารถที่จะเป็นประโยชน์ทั้งสำหรับท่านและกับผู้อื่นได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับธรรมดาสามัญด้วยนะครับและสุดท้ายนี้ก็ต้องขอให้ทุกท่านมีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมตลอดไปครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ